Halus. Oh, mantap nih.
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับตามมาครับวันนี้จะพามารู้จักกับ นะโรตีอร่อยกันสักเจ้าหนึ่งนะครับ จากชีวิตที่บุกบั่นอยู่ที่ประเทศสวีเดนมา สิบสาม ปี นะครับวันนี้ได้เวลากลับมาเมืองไทย นะครับได้มาตั้งรกรากอยู่ที่ นราธิวาสบ้านเกิดนะครับนะ เปิดร้านของตัวเองเปิดบริษัทของตัวเองเรียบร้อยนะครับ เอริกเอริกนะครับประสบการณ์ในต่างประเทศนั้นเหลือเฟือนะครับด้วยอาชีพที่ไปเป็นพ่อครัวไปเป็นกุ๊กไปเป็นเชฟ นะครับจนกระทั่ง เวลาสุกงอมนะครับไม่มีที่ไหนเหมือนประเทศไทยต้องกลับมาที่บ้านนะครับมาทำมาหากิน ในอาชีพที่ตัวเองถนัดนั่นก็คืออาชีพทำโรตี นี่นะครับพามารู้จักเอริก แจ็คสเปโร่นะครับ หลายคนคงคุ้นเคยกับแจ็คสเปโร่นะฮะ นะครับใครที่เคยดูภาพยนตร์ Private Caribbean นะครับ Caribbean นี่ก็คงจะพอทราบดีนะครับ เมื่อวานผมไป ลองชิมดูนี่ปรากฏว่านะครับเราสั่ง โรตีมะพร้าวนะครับซึ่ง แบบซึ่งซึ่งก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าพี่ลองชิมดูนี่คือที่เด็ดของเขาและดูแผ่นนะครับ ดูไซส์ดูขนาด ห้าสิบบาทครับ เชื่อไหมครับว่านี่คือห้าสิบบาท มีหลายรสด้วยกันนะครับให้คุณได้เลือกนะนะครับรวมถึงเขาทำพิซซ่าที่อร่อยด้วยนะครับพิซซ่าโรตีที่หลากหลายหน้าด้วยกัน นะครับเมื่อวานนี้เขาจัดอยู่ที่ The Walk ด้านหน้าจะเป็น Walking Street นะครับ ก็มีเวลาว่างผมอยากให้ลองหาอะไรแปลกๆทานดูนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เข้ามา จัดงานที่นี่นะครับ Eric Jack Sparrow นะครับรู้สึกว่าจะขายแฟรนไชส์ด้วยนะครับใครที่สนใจก็ลองเอาแวะถามไถ่ดูนะครับในช่วงของศุกร์เสาร์อาทิตย์ ผมลองชิมดูแล้วผมถือว่า เป็นรสชาติโรตีที่นุ่มกรอบนอกนุ่มใน แล้วแล้วก็กินกับนมเนี่ยนมข้นหวานเนี่ยนะครับอร่อยเลยนะครับแล้วก็ยังมีรสชาติอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เขาเขียน เยอะมากแต่ว่าเขาบอกว่าคราวหน้ามาลอง พิซซ่า นะครับมีหลากหลายหน้าด้วยกันแต่เป็นโรตีพิซซ่านะครับดูว่าจะเป็นยังไงตามกันต่อนะครับในอาทิตย์ถัดๆไปนะครับมีเวลาว่างก็จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบกัน เห็นไหมครับ แผ่นไม่ใช่เล็กๆเนี่ย ไข่สองใบ นะครับโรตีเป็นก้อนนะครับสองก้อนเลยนะฮะห้าสิบบาท เนี่ย เขาเปิดแฟรนไชส์ด้วยนะครับใครที่อยากจะ ทำธุรกิจขนาดเล็กๆสำหรับครอบครัว นะผมเชื่อว่า ไปได้สบาย ติดต่อได้เอริกแจ็คสเปโร่ วันนี้ขอบคุณมากครับพามาชมคร่าวๆประมาณนี้ผมลองชิมเรียบร้อยอร่อยถูกใจครับ